มันงามตังในงามตึงไส้ใหญ่งามตึงไส้น้อยเอวจักกะกลมก้นจักกะหนาเตอะเบาะว่างขาทับเต้าแน่ปี้หน่อย โอ้ โอ้ โอ้ไอ้เงามาเดี๋ยวนี้ โอ้ตายไปละไงแม่ โอ้ โอ้ไอ้ โอ้แกแล้วนอกแล้ว
เออ
เออ
เอ
ไอ้
อ
ไอ้ใจยา
เออ
โอ้
เออ
โอ้ไอ้อย่าเป็นว่าเป็นห่า
เออ
ไอ้ไอ้
เออ
ใจยา
โอ้ย
อ้าว ไอ้หังมาเนี่ยเนี่ย
โอ้
โอ้
ย
เออเอา
เออ
เอาเป็นว่าเป็นห้าเนี่ยใดเนี่ยเอา
เออ
โอ้ นี่จะได้แม่
เออ
โอ้ หันหันลุกแล้วกวะ
เออ
ไอ้
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ
จะได้ไปเดี๋ยวเนี่ย ใจยาไอ้ไอ้
ไผ่มาอยู่ตำนี่
โอ้
ฮะ
เอาไพ่ในแม่ไปเลยนะไอ้ใจยาแม่นกว่าเจ้า
ไผ่บะยางบะเยอะตำนี่บะหมี่
เฮ้า เอาเนี่ยจะได้น่ะ
อันนี้ป้อไปยาลูก
ป้อหยัง
ป้อทับหลน
เฮ้า ป้อตับหลนว่ะ
เออ
เออ ไม่ได้นี่อย่าไปป้อตับหลน
เออ เออ
เอาเอาจะใหญ่ได้ประเดี๋ยวนี่ชู
จำเป็นเนาะจำเป็นต้องซื้อหมอกซื้อมาอีป้อมา
ชูหมอกชูมา
เออ เอาเพลงแห่มา
เอา เอา
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
<laughs> ยังมาชวก อีป้อตับหลนว่ะ
เออ เดี๋ยวไอ้น้อยจะมาเนาะ
เอา
ไอ้ป้อจะให้ไอ้น้อยมา
เอาอีป้อโอ้หมูเรื่องอีป้อเมากะ
อีป้ออู้ผมรู้เรื่อง เออ เฮ้ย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 
โอ้โหเป็นพ่อยาป้อเป็นสันนิบาตกว่า โอ้โห ตายละ อ่ะแต่งตัวแต่งตัว เข้า โอ้ ไอ้ป้าแต่งตัวโอ้โห โอ้ ไอ้ยังมาลุงลังมาได้นี่ เอาโอ้เอาผ้าแดงเอากลัวเฮ้ยแม่มาเดี๋ยวนี้โอ้เอาละเนอะจะปอดตับหล่นมาแล้วเนอะ <laughs> อ่าลูกบ้านลูกแป้งขยายเข้ามาพอเนอะ
ไอ้ล่ะ
อ่านี่น้อยครับ
โอ้
น้อยดอกน้อยครับ
โอ้เป็นเจ้าน้อยอะม่อ
อ่า อ่าดอกเนี่ยน้อยมาบอลนะเขาได้หลายดอกเฮ้ยน้อยมานะน้อยม้วนออกม้วนใจเด้อ
เอาเออ
ใจเย็นๆนะสองตัวสามตัว
<laughs> อันนี้เจ้าน้อยเจืออย่างมาเดี๋ยวนี้เจ้าน้อยเจืออย่างเจ้า
เจ้าน้อยคุยไหว
โอ้ <laughs> เจ้าน้อยคุยไหวว่ะเออโอ
สวัสดีค่ะอีบอยแม่
้ เอา
วันนี้น้อยมางานน้อยมวนเตียวมันมามาแควมากอกหาอีบอยแม่อีแม่
แล้วน้อยมานี่น้อยหยัง
อีแม่ อาจารย์ไก่เปียวหวนมาน้อยจนหีพี่น่ะ
โอ้นี่หยังน้อยอยู่ในหีปีกะ
อาจารย์มาดอนมาน้อยมันมีครูบาอาจารย์เนี่ย
โอ้ โอ้แล้วใหญ่ใหญ่ใดประเดี๋ยวนี้
มาน้อยมาน้อยเอาหียูหัวน้อยนะมาได้
โอ้ไหนไหนเจ้าน้อยก็มาละ
ยัง
พี่ขอถามหน่อย
ถ้ามายัง
ใครได้เลขนะเลขใกล้จะออกแล้วนะ
ฟังตัวเรื่องเลขเรื่องหวยขันตั้งยังมาซอยมาสักบาท
อืม เออ
เนี่ยนะขันตั้งน้อยจะไปเจ้าละปอกหกโลก
จะเอาที่ไหนมาใส่ประเดี๋ยวนี้
มาโหแล้วถ้าแม่บ้านหมอนี่มาซอยนะเขาถึงมาบอกเลขเนาะ
อ่าอีแม่มาแล้วอีแม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วฮ่ายองโคยองมาตัวนี้ถ้าจะดีขนาดนะ
เออ
อันนี้ยังนะ
น้ำส้มปล่อย
อ่าน้อยจะจิ้มคนชมปอยใจชมปอยปอบมาโห
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จิมกะหันหันหันขันตั้งเอาอย่ามาจิมนักจิมนะฮะเออ
โอ้ยอ่าลืมปลวง
มันจาง
ไอ้ยังอีแม่ได้เลยได้เลยน้อยจะบอกถกถกอ่าได้เลยน้อยจะให้ใครบ้านใครหอใครเฮือนชื่อเลยล่ะ
<laughs>
ไอ้แม่มานี่มาเชี่ยว
โอ้
เฮ้ยคนมา
ขอบคุณเจ้า
แม่เจ้าดีไปห้ามันแม่ ขันตั้งหน่อย
โห
ไปจูไปจะเกิดอย่างสักอย่างมันจะมีขันตั้งอย่างเปิ้ล
โห โหมันมีขันครูชอเหรอ
แม่ขย่างอย่างเปิ้ลไฟจะเจ้าแล้วไปจะไปอยู่หน่อย
เออ โอ้ยังไงมาเดียวนี่
มามาย่อยกับขันตั้งหน่อย
โอ้มันมาคือสองคนเหรอเจ้าน้อย
เล่นในมนุษย์
โน
น้องชินบุรี
ว้าย
ฮ่าจัก
โอ้ย ไม่ว่าไปเลยเจ้าน้อยอย่าอู้บดี
อาจะมาเจอไหม ไอ้ น้ำชมพูถ้าจะไปถึงคนน้ำชมพูขึ้นน้อยแก้วนะ
มันจาง
อ้าย
เจ้าน้อยอย่ามาเสียงเหมือนอันน้องหญิงตะกี้วะ
เล่นอ่าน
โห
โห
อ้าวไม่ใช่
ลืมคิง
เล่นในมนุษย์
เออ
ใช้เงินมาถึงแสน
โอ้ ถึงแสนมันวะ
มอกแต่ มอกแต่วันเลี้ยงจะอมช่องก้น
โอ้ไม่หยอง
อมน้ำแข็
อ๋อ
ง
โอ้น้ำแข็ง
เล่นในมนุษย์ ว่าอีโลหะ คนไหนเข้ามาใส่ขันมือน้อย้
โอ มันจ้างว่าจ้ะ
น้อยจะปั่นเงินปั่นคำไหล มาปั่นปอน้อย วันนี้มาปะใช่น้อยขอร่ำรวยหลายใบ ก่อนว่าเอาเงินมานี่นะ
อืม โอ้
โอ้ยโอ้ย
แสบแก้วหูจะหุยอย่างบ่เดียวนี่
โอ้ย น้อยลืมตัว
โอ้
ฮะ
อ้าว
โอ้ขันตั้งน้อยมาแล้ว
เจ้า
เฮ้ยวันนี้ม่วนอกม่วนใจเลยป้อยแม่เด้อ มางานบ้านแควบะกอกเป็นงานอย่างบัง
โอ้งานส่งน้ำ
งานส่งน้ำ
อยู่ปะจะดีปิด
อ่าว่างานส่งน้ำนี่ม่วนเต็มม่วนว่าเด้อพี่เด้อ
เจ้า โอ
เป็นว่างานนี้บ้านงานจุ่มงานเย็นงานสงัดเงียบ
้ โอ้งานจุ่มงานเย็นสังงานเงือดจะไปได้ปั้นไข่หัวกับคักคักคัก
ก็พ่อนะครับเปิ้นต้องมาม่วนมางานกันสักคนเปิ้นนั่งฟังธรรม
ก็ปั้นไข่หัวฮะเนาะโอ้ย
แต่กะบางคนมาเปิ้นต้องมายื่นสตังค์สตังค์เขาจะน้อย น้อยแต่อีดอกอีเจยบางน้อยปล่อยตัวแล้วนะน้อยไปลงที่บนปราสาทขันน้อยแปดหมื่นก่อน
แปดหมื่น
อ้าวเป็นหอมกันคนเชาคนเชา
ปอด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 ปอ ดแปดหมื่น
อ้าว
วันนี้เอาเท่าไหร่
วันนี้ขอสองร้อยปละ
หย่อมแต่หย่อมว่า
ย่อมน้อยหนึ่ง
แล้วก็บัดเดี๋ยวนี้จะได้บัดเดี๋ยวนี้เจ้าน้อยบัดเดี๋ยวนี้ป้าใส่ขันมาแล้วนะ
อ้าวแล้วเป็นใส่ขันมาประเดี๋ยวนี้ว่าแต่ก็มีขอเลขกันก่อน
เออ จะขอเลขเจ้าน้อยเอ๋ย
จะขอยังไง
โอ้เอาสองตัวพอละ
ฮะ
เอาสองตัวป้อหน้าบ่เอานักเอาหลายเจ้า
สองตัว สองตัวไปขอวัดแควมะกอกได้เลย
เฮ้อไปขอกับไผ
หมาน้อย
เฮ้อขอเลขแกมาใช่แม่น้อย
อ๋อ นักมันละ ไปมาขอเลข
<laughs> ขอเลขเจ้าเอาสองตัวปะละ
เลนในมนุษย์
เออแม่ฟังนะแม่เนอะเออ
ขอเลขสองตัว
เออ
น้อยปั่นเนื้อนัว สี่หกเก้าห้า
สี่หกเก้าห้าห้ารู้เออเจ้าน้อยหยังช่องตัวมันมีชี่ตัวเนี่ยเนี่ย
อ๋อสองตัวลุ่มสองตัวบนอีเงา
<laughs> ด่าห่อห่วยแม่
มันมาหัวหลังหัวหลัง
โหแล้วมันจะชื่อจะได้
สี่ กระสองตัวลุ่มสองตัวบนน้อย
เอาไปแปะคนเดียวเอี่ย
อ่า
เออเอาสองตัวอันสองตัวพอสีมาเป็นลายเอาสามตัวปะ
เลนในมนุษย์
เออ สามตัวแม่จด
ขอเลขสามตัว ถ้ามองคนมัวได้สีเก้า
ขอสามตัวมาสี่เก้าอย่างไร
อ๋ออีนี่เง่าดูไหม
ฮะ
อ่านน้อยลงไปดีกว่า
ไปไหนมาเนี่ยนี่
ฮาจะลงมาสตางค์บนเงา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนหาจะลงไปดีกว่านะ ไอ้ น้อยจะมาก่อนแล้ว โอ้จังเพชรนัก
<laughs> หล่นเว้ยขนาดก็
จังเพชรมันนัก อ้าวมาช่วยมาแม่หอย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับห้าหันกับสี่สิบ
เออเออแล้วห้ามมาถูกนี่เปิ้นจะเผาหอเนอะ
เออจะไปเดือดอ๋อ
เฮ้อ
ยังน้อยลืมนางปูนจะจกอยู่เดี๋ยวก่อนไหมเดี๋ยวมาทางปูนแหมนะเดี๋ยวน้อยจะมาทางปูน
โหเกาไม้เนี่ยมาต่ำกู
โอ้ย
ไอ้บ้าจ้า
ไอ้เสียงยัน
อาจารย์น้อยเดี๋ยวก่อนอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณครับจังเพ อันนี้แม่ปะคุเกา เขาเห็นชีชีพ อาจารย์เพจังหน้าในเธอจะได้ อ๋อ ชี อ่ะ แม่มาเอาแม่เหรียญน้องคันแรก
เอ๊ะเหรียญก็เอาโอ้ย
เอามาเอาน้อยให้ขานกล่อม
โห
น้อยมาเอาแล้วน้อยเหรียญมาเอา เอาเอากะเอากะ
เอ
โอ้ขอบคุณครับ
อเป็นเจ้าน้อยอย่ามาเลือกว่ะ
ไปย่อยเรื่องของหา
เออ
ขอบคุณครับ
เจ้าน้อยนี่ชวกแล้วแม่แต่ว่าอย่างก็บ่ได้อีกวะ
อ๋อ เรื่องของไอ้ตัวจะไปว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตั้งเหรียญน้อยมาเขาด้วยนะแค่ค้านเอาเป็นเลข ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อน้ำมาได้มาเจ้าไม่หลวงแดงอ๋อหูจักมันด้วยล่ะ
เจ้าน้อยไปเกยกับมันมาไหน
เดี๋ยวก่อนหาหูจักมันหมดก่อนหาสูงไหนไม่หลวงท่าโอ้คนไหนคนไหนไม่หลวงท่าไม่ไหนไม่หลวงท่าสามร้อยเดี๋ยวเอาจากนี้ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อบะปิวบะปิวน้อยเตะกับวะละอ้าวยกมาเรื่อยๆนะทำบุญกันแม่โอ้ยทำบุญก็จะน้อยนี่ได้เลขสามตัวหกตัวเรียงอ้าวถ้าถูกนะเผากูตีตู้นี่ลงก่อนตั้งไหนตั้งไหนไม่เหลืองไม่เหลืองแสดงสองร้อยห้าสิบอ๋อนะจกมาก่อนจกมาก่อนเร็วสตางค์ปิวเข้าใจเข้าใจจกมาก่อนเร็วไม่เหลืองจะไปฟังแผงเจ้าโตน่ะฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อบนหนึ่งก็ถวายบ่เดี๋ยวไม่หลงจกก่อนไม่หลงมาต้องอู้กันนะอู้จกมาก่อน
โอ้ไปคู่เอากระเปิ้ลเนอะ
เออจะไปย่อย
เออ
อ้าไปจักอ่ะอ่าอ่าจะไปจัก
ฮะอีแม่เอาซองไงมันล่ะอ๋อ
ขอบคุณครับ
เออซองป้าใส่สตางค์มาสูเออหูละ
เออเสียงเสียง
อ้ายขอบคุณครับโอ้ยไม่ลงอาจกอาจก
อาถงหนึ่งบปอมีถงสองถงสองมีปอมีถงสาม
โอ้
ฮันไม่ลงจกแล้วห้าปัน
เข้า
ให้จะปิกบ้านละหาไปอยู่แล้ว
จะไปไหน
ขอบคุณครับขอบคุณครับห้องกันนอครับขอบคุณครับให้มานี่ได้หลายปันนี่เฮ้ยฮิว
อ้าว
เฮ้ยมาบ้าฮิวฮิว
แล้วล่ะมดล่ะมาเดียวนี้
บ่หมดเด้อบ่หมดเด้อค้างตั้งหน้าเฮ้ยอ๋อ
เออ
น้อยหลงฮิวอ่ะมาเปียวน้อยเตะเข้ามา